เห็นรอยชอล์กไหมครับโต๊ะสนุกที่ไม่น่าเล่นเลยนะครับเป็นมีคราบชอล์กแล้วก็สักหลาดไหลไม่ดีลูกวิ่งไม่ดีนะครับแล้วก็ ขนสักหลาดส่วนมากจะย้อน เราจะทำความสะอาดไปด้วยแล้วก็ทำให้โต๊ะเรียบนะครับน่าเล่นสะอาดหูสะอาดตานะครับ ส่วนตัวผมเองก็จะใช้น้ำยาดันฝุ่นก่อนนะครับ ฉีดไปที่เตารีดแบบไม่ต้องเดี๋ยวน้องจะเอกเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูรอยนี้เลยนะหลายๆรอยเลยนะแล้วก็ความเรียบนะครับ ดูนะครับพอเราลูดไปนะครับ เห็นไหมครับเรียบพอเราลูดไปนะครับ เห็นไหมครับเรียบด้วยรอยชอล์กหายไปเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูสักหลาดนะให้ดูสักหลาด นะครับรอยชอล์กต่างๆเอาออกไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูรอยตรงนี้ เตารีดผ้าสักหลาดนะครับ แต่ว่าไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จัดส่ง อีกหลายเจ้านะครับอันนี้สั่งออเดอร์มาน่าจะประมาณ10 กว่าเจ้านะครับ นี่นะครับ สามารถรีดเพื่อทำความสะอาดแล้วก็ทำให้ขนสักหลาดนั้น เนียนแล้วก็ไม่ทำให้ลูกวิ่งอืดนะครับ เห็นไหมครับรีดสะดวกสบาย สั่งมาได้เลยนะครับ ครับผม เห็นไหม ดูที่รอยชอล์กเลยโอเคมันจะหายไปเลยแล้วรอยชอล์กแล้วก็สักหลาดก็จะ ไม่ย้อนขนนะครับดูที่ชอล์กนะดูที่ชอล์กรอยชอล์กสกปรกเห็นไหมเห็นไหมครับนี่เดี๋ยว พอเราเช็ดปุ๊บแล้วมันจะหายไปเห็นไหมครับก็โต๊ะก็จะเรียบนะครับ คือวิ่งประมาณไม่เกิน ให้ดูตอนวิ่งนะครับ เห็นไหมครับ กดนิดนึงนะครับแล้วก็สักหลาดจะได้เรียบเวลาเล่นก็จะได้สนุกหน่อย เรียบเลยเดี๋ยวจะวิ่งอีกรอบหนึ่งวิ่งยาวเลยนะ จับสองมือก็ได้มือเดียวก็ได้ครับ นะครับวิ่งไปเลย สักหลาดก็จะสะอาดแล้วก็เรียบสั่งทำได้ดูนะครับดู สั่งทำได้นะครับเรียบ ผมทำให้ได้นะครับ ราคานั้นสอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ราคายังไม่บอกนะครับขอบคุณมากครับ โอเค